กับพี่น้องครับ การได้รับแจ้งจากผู้หวังดีนะครับว่าได้พบงัวที่ทุ่นไปช่องตัวหลาทุดนะครับปรากฏว่าผมพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะครับนายโนรัตกบีน้อยก็ได้รวมด้วยช่วยกันในการสืบนะครับในที่สุดก็ได้แจ้งเจ้าของนะครับให้มาเอางัวและตอนนี้เจ้าของกำลังจูงงัวกลับนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นโชคดีนะครับ วันนี้วันเบอร์อ้อพี่น้องครับเจ้าของงัวบอกว่าโชคดีว่าตู้เบอร์เหลานะครับจะได้งัวกลับเพราะนั้นวันนี้นะครับก็คิดว่านะครับขอบคุณ ชาวบ้านนะครับที่ให้บอเต้ขอบคุณ ชาวบ้านทุกคนนะครับย้ำว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้บอเต้จนสามารถเอาวัวมาคืนได้นะครับขอบพระคุณมากครับ